สวัสดีครับผม คอนเทนต์ดีๆ อัปเดตสม่ำเสมอครบทุกอาชีพ ดูกันได้ที่ช่อง DargyRagnarok ฝากติดตามกันด้วยนะครับ
Rare or Junk ลุ้น rare ไม่สนขยะ เคยเห็นคนที่ kill monster แต่ไม่เก็บไอเทมไหม bot หรือเปล่าวะ มันเอาเงินมาจากไหนวะนั่น แจ้งทีมงานดีกว่า มันต้องมีอะไรโกงสักอย่างแน่ๆ ก็ไม่ได้เป็นอย่างนั้นเสมอไป เขาอาจจะเลือกเก็บไอเทมบางชนิดเท่านั้น เช่น ขยะราคาแพง อาวุธ เกราะ หรือ rare item คนที่ทำแบบนั้นแสดงว่าเขาเป็น pro player มีข้อมูลเกม Ragnarok เต็มสมอง เขาเลือกเล่นใน way ที่ดีที่สุด แต่ขึ้นอยู่กับหลายปัจจัยเป็นองค์ประกอบ แต่ที่แน่ๆ การไม่เก็บไอเทมทุกชิ้นทำให้มีเวลาตี monster เยอะขึ้น โอกาสได้ rare item ก็เยอะขึ้น และค่าประสบการณ์ที่ได้ก็เยอะขึ้นเช่นกัน 1. เซิร์ฟเวอร์ที่เล่น ปรับราคาอาวุธและชุดเกราะลงหรือเปล่า ถ้าไม่ปรับราคาลงขายได้ราคาปกติ เก็บอาวุธหรือชุดเกราะชิ้นเดียวขายได้หลักพันหลักหมื่นอาจดีกว่าการเดินก้มหน้าก้มตาเก็บขยะชิ้นละร้อยเสียเวลามากๆ 2. สไตล์การเล่น Knight ลากเป็นกลุ่มโบลิ่งทีเดียวพังทั้งกองของตกเป็น10ชิ้นไม่เก็บเลย เพราะมีแต่ขยะราคาถูก รีบลากต่อแล้วไปโบลิ่งใหม่ดีกว่า และตกมาทีคุ้มเลย EXP เร็วกว่าด้วย หรือ Hunter kill monster จากระยะไกล ของตกคนละทิศคนละทาง กว่าจะเดินไปเก็บทุกชิ้นเสียเวลา เอาเวลาไป kill monster ตัวใหม่ลุ้น rare หรือเดินเก็บเฉพาะไอเทมราคาแพงดีกว่าไหม 3. Monster drop ต้องรู้ว่า monster ที่ kill drop อะไร โอกาส drop เท่าไหร่ เลือกเก็บเฉพาะไอเทมที่ต้องการ ดูข้อมูล monster drop จากลิงก์ที่แปะด้านล่าง เป็นอัตรา drop พื้นฐาน ถ้าเซิร์ฟเวอร์ที่เล่นเพิ่มอัตรา drop คูณ2คูณ3เท่าไหร่ก็คูณเข้าไป 4. รู้จักราคา รู้จักตลาด แร่ขายได้ ขยะแพงต้องเก็บ อีลู โอลิก้อนเล็ก ขายได้แน่นอน ราคาหลักพันหลักหมื่นต้องเก็บ หรือไอเทมจับสัตว์ที่มีราคาขายหลักพัน หินธาตุก้อนเล็กต่างๆ และไอเทมมีค่าอื่นๆอีกเยอะแยะ หวังว่าเพื่อนๆ ร่วมโลก RO จะเลือก way เล่นที่ดีที่สุด เงินทองท่วมตัว EXP ทะลักล้น เหลือเฟือเหลือใช้นะครับ
ขอบคุณนะครับ ที่ดูกันจนจบฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจสร้างสรรค์คอนเทนต์ดีๆต่อไปนะครับผม